คอมประกอบเล่นเกมที่ถูกที่สุด เก้าพันเก้าร้อย บาท ของไม่มือหนึ่งชิ้นได้อะไรบ้างกับเครื่องนี้เลยครับ ตัวนี้เป็น CPU AMD Ryzen ห้า Pro สี่หกห้าศูนย์ จี หก Core สิบสอง thread นะ แล้วก็มีแรมแล้วถึง สิบหก กิกครับ ตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย Cable X แปดคูณสอง ครับ ใส่เป็น Original รวมกัน สิบหก กิกนะครับ เพื่อแชร์แรมไปให้ที่กราฟิก on CPU ที่เป็นตัว Radeon Vega อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ที่ทำให้เราเล่นเกมได้โดยที่ไม่ต้องมีการ์ดจอแยกเลยสำหรับตัว AMD Ryzen ห้า Pro สี่หกศูนย์ จี ตัวนี้นะครับ Radeon Vega อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สามารถเล่นเกมได้ในระดับออนไลน์ทั่วไปนะครับ สามารถเล่นได้ดีเลยที่ไม่ได้หนักมากนะครับ อย่างเช่น Valorant Hon พี บี FIFA เอส เอฟ เกมอะไรเก่าๆ พวกเนี้ยเกมออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยโลบง Roblox ฟรีฟง Free Fire สามารถเล่นได้เลยสำหรับเครื่องนี้ Storage เริ่มต้นในราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ จะเป็น เอ็ม ดอท ทู NVMe ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก motherboard ที่ใช้เป็น เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม แล้วก็สำหรับเคสจะเป็นเคสในราคาประหยัด ไอ ที Sonus V-Gore นะครับ ที่มาพร้อมกับ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เคสจะมีพัดลม แอล อี ดี ด้านหน้ามา สาม ตัวนะครับ Power จะอยู่ด้านบนแบบนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากฝาข้างเป็นอะคริลิก ที่สำคัญคือของใหม่ทุกชิ้นประกันศูนย์ไทย แล้วก็รวมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เก้าพันเก้าร้อย บาทกับบอลมีอมทู จัดให้ผม